สวัสดีจ้า มื้อนี้มาพบกับกรคำ Channel เนาะจ้ะ มื้อนี้กรคำก็สิพามาเฮ็ดน้ำปั่นจ้ะ สูตรน้ำปั่นโอวัลตินภูเขาไฟ ทำขายก็ได้เนาะจ้ะเนาะ จ้ะ เพราะว่าเป็นสูตรที่ขายดีเนาะจ้ะ จ้ะ เพราะว่าหน้าร้อนเนาะจ้ะ คนก็จะมักนิยมเป็นน้ำปั่นเนาะ ผู้ใดที่บ่มีอาชีพ หรือว่าอยากหาช่องทางหากินเนาะ ก็มาเปิดร้านน้อยๆ เฮ็ดเป็นร้านน้ำปั่นก็ได้เนาะจ้ะ จ้ะ มื้อนี้เฮาก็จะสอนสูตรเฮ็ดน้ำปั่นโอวัลตินภูเขาไฟเนาะ กะในแก้ว 22 ออนซ์เนาะจ้ะ จะเป็น 20 บาท หรือ 25 บาท หรือ 30 บาทก็ได้เนาะจ้ะ <coughs> จ้ะ มื้อนี้เฮาก็สิมาสอนเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ผู้ใดที่อยากสิเปิดร้านเนาะจ้ะ มองหา จะเฮ็ดธุรกิจอิหยังดี ก็แนะนำให้เปิดร้านน้ำปั่นก็ได้เนาะจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นหน้าร้อนเนาะ เพราะว่าอากาศก็ร้อน ช่วงนี้ก็ได้ขายดีอยู่เนาะจ้ะ เพราะว่าเป็นน้ำปั่นน่ะ เป็นคนที่กินง่ายเนาะจ้ะ คนกินง่าย เฮาก็ทำขายได้ง่ายคือกัน บ่หลายอย่างเนาะจ้ะ ต้นทุนก็เล็กๆน้อยๆ ก็ได้กำไรก็ถือว่าได้กำไรดีเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ จั่งกรคำนี่ก็เป็นร้านน้ำปั่นน้อยๆเนาะจ้ะ จ้ะ ก็เลยอยากมาบอกสูตรพี่น้องเนาะจ้ะ หรือเพื่อนๆคนไหนที่อยากเอาไปเฮ็ดขายก็มาเอานำช่องกรคำก็ได้เนาะจ้ะ กรคำก็จะเปิดสอนหรือบอกสูตรทุกคลิปเนาะจ้ะเนาะ จะเป็นเรื่องของน้ำปั่นหรือจะเป็นเหล้าปั่นเนาะจ้ะ กะแต่ว่ามื้อนี้กรคำก็จะพามาเฮ็ดเป็นโอวัลตินภูเขาไฟเนาะจ้ะ จ้ะ ก็ไปเบิ่งสูตรเลยเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็อุปกรณ์ที่มีหยังแหน่ ใส่หยังแหน่เนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะจ้ะเนาะ จ้า ก็มาเบิ่งอุปกรณ์กันเลยเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นโอวัลตินเนาะจ้ะ ที่เฮาจะผสมเนาะ แล้วก็แต่งหน้าเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นผงครีมเทียมเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นแก้ว 22 ออนซ์เนาะจ้ะ นี่จะเป็นน้ำเชื่อมเนาะจ้ะ มื้อนี้เฮาจะเฮ็ดเอาน้ำเชื่อมเฮ็ดเนาะ เฮาจะบ่เอาน้ำตาลเนาะจ้ะ แล้วก็นมข้นเนาะจ้ะ แล้วก็แก้วผสมเนาะ แล้วก็จะเป็นำร้อนเนาะจ้ะ น้ำร้อน จ้ะ เฮาก็มีส่วนผสมแค่นี้เนาะจ้ะ จ้ะ ก็มาเบิ่งวิธีผสมเลยเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ เฮาก็จะใส่โอวัลติน 4 ช้อนเนาะจ้ะ 4 ช้อนพูนๆ เนาะ สอง สาม สี่เนาะจ้ะ 4 ช้อนพูนจ้ะ ต่อไปก็จะเป็นผงครีมเทียมเนาะจ้ะ อันนี้เฮาก็จะใส่ 4 คือกันเนาะจ้ะ 4 ช้อน จ้ะ 4 ช้อน น้ำตาลเฮาก็ปรับเอาเลยเนาะจ้ะเนาะ เฮามักหวานเฮาก็ใส่หวาน หรือลูกค้ามักหวานก็คือเฮาปรับเอาเลยเนาะจ้ะ เพราะว่าบางคนก็กินบ่เท่ากันเนาะจ้ะเนาะ บางคนก็กินหวานจ้ะ บางคนก็จะอาจจะบอกว่าไม่หวานจั่งซี้เนาะจ้ะ เฮาก็ต้องกะปริมาณให้ถูกเนาะ เพราะว่าถ้าใส่แก้วตวงก็จะประมาณ เฮาจะใส่อยู่ที่ 10 ml เนาะ อันนี้ก็จะเฮ็ดบ่หวาน บ่ค่อยกินหวานเนาะ ลูกค้าบ่ค่อยกินหวานเนาะจ้ะ จะใส่นมข้นอีก 20 ml เนาะจ้ะ แต่อันนี้เฮาก็จะผสมแบบรสชาติบ่หวานเนาะ บ่หวานมากเนาะจ้ะ ก็จะกะเอาเนาะจ้ะ ทีนี้เฮาใส่เครื่องผสมเสร็จแล้วเนาะ จ้ะ เฮาก็จะใส่น้ำอยู่ที่ 200 ml เนาะจ้ะ ก็รวมกับน้ำกับผงเลยเนาะจ้ะ ก็รวมกันแล้วก็จะประมาณ 200 ml เนาะจ้ะ แล้วก็จะคนผสมให้เข้ากันเนาะ ละลายแล้วเฮาก็นำไปทำการปั่นเลยเนาะจ้ะ เรามาเบิ่งตอนปั่นเสร็จเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็ปั่นเสร็จแล้วเนาะจ้ะ เฮาก็จะมาจัดใส่แก้วเนาะจ้ะ ก็อาจจะมีบางคนเนาะจ้ะที่ถามเป็นหยังคือบ่ใส่นมจืดเนาะ อันนี้เฮาเป็นเฮ็ดสูตรบ้านๆ เฮาเฮ็ดสูตรง่ายๆ เอาเลยเนาะจ้ะ เฮาบ่ใส่ก็เข้มข้นอยู่เนาะจ้ะ เพราะว่าอยู่ร้านน่ะจะใส่เป็นนมครีมเทียมเอาเนาะจ้ะ แล้วก็จะเป็นนมจืด นมจืดเฮาจะเอาเป็นโรยหน้าหรือแต่งหน้าเนาะจ้ะ เสร็จแล้วเราก็จะแต่งหน้าเนาะ เราจะเอานมข้นโรยนิดนึงเนาะจ้ะ ก็เสร็จแล้วเนาะจ้ะ โอวัลตินภูเขาไฟ เสร็จแล้วเนาะจ้ะ ผู้ใดจะเอาไปทำขาย สูตรนี้ก็ได้เนาะจ้ะ สูตรบ่ใส่นมจืดเนาะจ้ะ เพราะสูตรนี้เราก็บ่ใส่นมจืดเนาะ ซิม แซ่บเนาะจ้ะ เฮ็ดแบบสูตรบ่หวานเนาะจ้ะ อันนี้คือหวานน้อยเนาะ ผู้ใดอยากชอบหวานก็เอาไปปรับ ไปเปลี่ยน ไปเพิ่มเลยเนาะจ้ะ อยากใส่น้ำตาลอีกเลยก็ได้เนาะจ้ะเนาะ จ้ะ หน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้เนาะจ้ะ ก็ถือว่าผ่านอยู่เนาะจ้ะเนาะ ก็ผู้ใดอยากเอาไปขาย เป็นสูตรเรียกลูกค้าเนาะจ้ะ ได้เลยเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ก่อนคำก็ฝากกดติดตามให้ก่อนคำแหน่เด้อจ้ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ก่อนคำได้เฮ็ดคลิปต่อๆ ไปเนาะ คันก่อนคำเว้าอิหยังผิดพลาดประการใดก็ขอกราบขอโทษขออภัยเนาะจ้ะ เพราะว่าก็เพิ่งจะทำคลิปเนาะ ก็ยังจับบ่ทันได้เก่งปานใดเนาะจ้ะ คันมีเรื่องหยังที่จะแนะนำหรือปรึกษาก็แนะนำก่อนคำมาได้เนาะจ้ะเนาะ จ้ะ ก็คอมเมนต์มาบอกกัน เลยเนาะจ้ะเนาะว่าเฮ็ดจั่งใดควรปรับปรุงแบบใดเนาะจ้ะหรือเว้า แบบใดเนาะจ้ะเนาะก็แนะนำกันเข้ามาได้เนาะจ้ะ จ้ะสุดท้ายนี้ก็ก่อนข้ามก็ขอ กราบขอบคุณเนาะจ้ะที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะก็เฮ็ดดีบ่ดีหม้องใดก็ ติชมมาได้เนาะจ้ะมือใหม่เนาะจ้ะมือใหม่ คลิปนี้ก็ขอบคุณค่ะ